สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมกลับมาพบกับ Dead by Daylight อีกแล้วนะฮะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาในคราบน้องรินแล้วนะครับ เพราะว่ายังไงน้องรินก็เวล ห้าสิบ ไปแล้วนะครับ
Nefaun Dindir Okova.
ผมก็เลยจะพาทุกคนมารู้จักกับอีกหนึ่งฆาตกรนะครับที่ผมได้ใช้ไปในตอนแข่งขันเหมือนกันนะครับ รอบหนึ่งนะฮะยังไม่เซียนเท่าไหร่นะครับ แม่คนนี้มีชื่อว่า The Plague หรือว่าเจ้าแม่โรคระบาดนะครับ <laughs> แต่ผมเรียกเธอว่านกอ้วกนะครับทำไมถึงเรียกนกอ้วกเดี๋ยวคนที่ยังไม่รู้เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักเธอกัน อันดับแรกเรามาดูเรื่องของรูปร่างก่อนนะครับใช่น้องแม่นี่มีความสูงนะครับสูงกว่าน้องรินอีกในเมื่อยืนอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะฮะรวมทั้งมีการเคลื่อนที่ที่เร็วกว่าด้วยนะครับ สี่จุดหก เมตรต่อวินาทีนะฮะโดยที่น้องรินเนี่ยเพียง สี่จุดสอง เท่านั้น ถึงจะเร็วกว่าน้องรินแต่ก็เทียบเท่าฆาตกรคนอื่นเหมือนกันนะครับสรุปน้องรินวิ่งช้าเอง <laughs> ภูมิหลังของเธอนะครับเขาบอกว่าตอนที่เธออายุห้าขวบ Adiris ลูกคนสุดท้องของพี่น้องทั้งเจ็ดถูกทิ้งไว้ที่หน้าบันไดของวิหารแห่งการชำระล้างกลางกรุงบาบิโลน เพื่อเยียวยาความเจ็บปวดและความโศกเศร้าของเธอ เธอจึงเชื่อมั่นว่าพระเจ้าท่านวางแผนชีวิตมาให้กับเธอแล้ว ชีวิตใหม่ของเธอนั้นช่างเงียบสงบ เธอทำหน้าที่ดูแลสวน เตรียมอาหารประกอบพิธี และเก็บกวาดเศษธูป ในยามค่ำคืนเธอจะสวดภาวนาขอร้องแด่พระเจ้า ให้เผยจุดประสงค์ที่แท้จริงว่าทำไมเธอถึงได้กำเนิดขึ้นมาเมื่อเธอเติบโตขึ้น เธอก็ได้เป็นผู้ช่วยของเหล่านักบวชชั้นสูงในการทำพิธีบูชาแพะทะเล เทพเจ้าแห่งสายน้ำและผู้สร้าง เธอจะแกว่งกระถางธูปไปมาทั่วทั้งห้องโถง ทำให้มีควันสีดำฟุ้งกระจายไปยังเสาที่เย็นเฉียบก่อนควันนั้นจะจางหายไป ความกังวลใจของเธอจะทุเลาลง ความสุขนั้นทำให้เธอรู้สึกว่าเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น เธอทำหน้าที่นี้อย่างหนักในทุกๆวันจนในที่สุด เธอก็ได้รับหน้าที่ใหม่ ก็คือการได้ช่วยเหลือเหล่านักบวชในพิธีชำระล้าง เหล่านักบวชทั้งหลายเริ่มต้องการความช่วยเหลือมากขึ้น กลายเป็นว่าต้องมีการประกอบพิธีชำระล้างมากขึ้นทุกวัน เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของชาวเมือง ซึ่งได้มีโรคระบาด คืบคลานกลับมาอีกครั้ง ภายในไม่กี่เดือนเหล่านักบวชก็ติดโรค ใช้เวลาไม่นานพวกเขาก็จะไม่สามารถประกอบพิธีใดๆได้อีก Adiris ผู้ซึ่งเคยช่วยเหลือพิธีกรรมมาตลอด ตอนนี้เธอเป็นคนเดียวที่สามารถทำพิธีได้ ความกดดันมหาศาลจึงต้องถูกเก็บเอาไว้ ถึงแม้จะเป็นมือใหม่ก็ตาม เธอรู้สึกกังวลใจอย่างมากก่อนจะทำพิธีกรรมครั้งแรกของเธอ เธอได้ไปที่ห้องศักดิ์สิทธิ์ของเหล่านักบวช เมื่อเธอจุดเทียนขึ้น เธอก็ได้สังเกตเห็นช่องแคบๆด้านหลัง เมื่อเธอแทรกตัวเข้าไป ก็ได้พบกับสุสานที่ซ่อนอยู่ ในสุสานนั้นว่างเปล่า มีเพียงรูปปั้นทองคำของผู้หญิงคนหนึ่ง มือทั้งสองข้างของรูปปั้นนั้นยื่นออกมา ในมือนั้นเต็มไปด้วยแหวนเพชรต่างๆ และนี่ก็คือสัญญาณที่ Adiris รอคอยมาตลอด ห้องโถงนั้นเต็มไปด้วยสาวกที่ก้มคำนับเมื่อ Adiris ก้าวเข้ามา เธอไปยังแท่นพิธีและหยิบมีดพิธีกรรมที่ทำจากแร่เงิน นิ้วของเธอที่เต็มไปด้วยแหวนทับทิม เมื่อจับมีดเล่มนั้นแล้วเปรียบเสมือนดังกรงเล็บ ความงดงามที่เกิดขึ้นทำให้เหล่าสาวกที่ตะลึงในความสวยและความเยาว์วัยของเธออยู่แล้ว ยิ่งทึ่งมากเข้าไปอีก เมื่อเธอเริ่มบทสวด หญิงสาวคนหนึ่งก็ได้เป็นลมล้มพับไป Adiris รีบวิ่งเข้าไปหาหญิงสาวคนนั้นทันที พร้อมกับสังเกตเห็นตุ่มสีดำขึ้นที่เท้าของหญิงสาว เธอไม่ลังเลที่จะใช้มีดศักดิ์สิทธิ์เล่มนั้นตัดนิ้วเท้าของตัวเธอเอง และสังเวยมันต่อพระผู้เป็นเจ้า ร้องขอให้ปกป้องหญิงสาวคนนั้นจากโรคร้าย ความเงียบสงบปกคลุมไปทั้งห้อง Adiris ถูกเหล่าสาวกยกย่องให้เป็นนักบวชหญิงคนใหม่ เรื่องราวความดีงามและการเสียสละของเธอแพร่สะพัดไปทั่วเมืองอย่างรวดเร็วราวกับโรคระบาด ไม่นาน Adiris ก็ถูกขนานนามว่าเป็นนักบวชหญิงที่สูงส่งแห่งบาบิโลน แต่ความศรัทธาของเธอก็ต้องพบกับความยากลำบาก เมื่อเธอพบว่าได้ติดโรคร้ายนั้นเข้าให้ การไอของเธอมีเสมหะปนกับเลือด คอของเธอมีตุ่มผุดขึ้นมา และเท้าของเธอที่มีเหลืออยู่สี่นิ้วกลายเป็นสีดำ ด้วยความอับอายในสภาพของเธอ Adiris จึงเริ่มใส่ผ้าคลุมหน้า และถือกระถางธูปเพื่อกลบกลิ่นเหม็นที่อยู่ทั่วร่างกายของเธอ ด้วยความหวังว่าจะรอดจากโรคร้าย เธอยังคงประกอบพิธีกรรม ประทานน้ำมนต์และอาหารกับสาวกต่อไป แต่ไร้ซึ่งพิธีกรรมใดๆที่จะช่วยเธอได้ ด้วยความสิ้นหวังที่จะโอดครวญขอร้องต่อพระเจ้า Adiris ได้เนรเทศตัวเองออกจากเมือง เดินทางขึ้นเหนือไปกับเหล่าสาวกจำนวนหนึ่ง ผ่านป่าอันหนาวเหน็บแห่งอุรัชทู จนกระทั่งเธอเดินต่อไปไม่ไหวแล้ว Adiris และเหล่าสาวกเข้าไปพักในถ้ำชื้นๆแห่งหนึ่ง เธอนอนจมกองอ้วก เท้าของเธอที่กลายเป็นสีดำนั้นได้บวมขึ้นจนเธอเดินไม่ได้อีก เหล่าสาวกและตัวเธอเองเข้าใจได้ในตอนนั้นทันทีว่าพวกเธอติดโรคกันหมดแล้ว Adiris คุกเข่าท่ามกลางเหล่าสาวกที่กำลังอ้วก เธอสวดภาวนาครั้งสุดท้าย ควันสีดำลอยขึ้นก่อนจะถูกลมหนาวพัดหายไป ไม่มีใครพบร่าง Adiris และเหล่าสาวกของเธออีกเลย หลายครั้งที่มีการเล่าขานถึงการกลับมาของเธอ แต่ก็ไม่มีใครล่วงรู้ถึงชะตากรรมที่แท้จริงของนักบวชหญิงผู้สูงส่งแห่งบาบิโลนคนนี้ น่าสงสารอีกแล้วว่า แต่ดูไม่ค่อยจะมีความแค้นเท่าไหร่นะครับ เออ โอเค เรามาแพร่เชื้อโรคกันดีกว่า <laughs> พลังของพระแม่นะครับ ก็คือการอ้วกนั่นเองนะฮะ การที่เราคลิกขวาค้างไว้เนี่ยเป็นการชาร์จอ้วก แล้วก็สามารถพ่นใส่ เอ่อ เครื่องปั่นไฟ พ่นใส่หน้าต่าง พ่นใส่ไม้ได้นะครับ หรือพ่นใส่ survivor ก็ได้ survivor ที่มาซ่อมเครื่องที่ติดอ้วก แล้วก็หรือว่าข้ามไม้ที่ติดอ้วกเนี่ย จะทำให้เกิดการติดเชื้อนะครับ โดยที่ถ้าติดเชื้อมากๆเนี่ยจะเข้าสถานะเจ็บหนึ่งแผลเลยนะฮะแล้วก็แผลนั้นไม่สามารถฮีลได้ด้วยจนกว่าจะไปชำระล้างพิษออกจากตัวนะครับ ที่บ่อน้ำที่กระจายอยู่ทั่วแมปนะครับ แต่ถ้าเกิดไปชำระล้างที่บ่อน้ำแล้วเนี่ย บ่อน้ำอันนั้นจะกลายเป็นบ่อน้ำเลือดนะฮะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยไปดูดพลังจากบ่อน้ำนั้นได้ ทำให้พลังอ้วกของเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็คืออ้วกเราเนี่ยจะกลายเป็นอ้วกสีแดง อ้วกเป็นเลือดนั่นเอง และอ้วกนี้เนี่ยถ้าอ้วกไปโดน survivor คือเจ็บหนึ่งแผลทันทีเลยนะครับ ก็คือเหมือนตีระยะไกลได้อะนะฮะ พูดไปไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแต่ perk ผมยังไม่ค่อยมีเลยอะ ผมไปเล่น sur เก็บคะแนนมา up skill แป๊บหนึ่งนะฮะ
Meafahun Dingir Hokuva.
จ้าแม่ นี่ Thanatophobia มาจนได้เวลสองที่ผมต้องการคือเนื้อแหละ ถึงจะเวลสองก็ตามนะครับ ใช้ไปก่อน <laughs> ต้องบอกว่า perk ประจำตัวของแม่เขาดีมาก โดยเฉพาะ perk นี้ผมชอบมากๆนะก็คือ Corrupt Intervention นะฮะ ก็คือในตอนเริ่มเกมเนี่ย จะมีขาแมงมุมโผล่ขึ้นมายึดเครื่องปั่นไฟ สาม เครื่องที่อยู่ไกลจากแม่มากที่สุดนะครับ เป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีหรือว่า สอง นาทีเลยนะฮะ ในระหว่างนี้ สาม เครื่องนั้นเนี่ย survivor ไม่สามารถซ่อมได้เลยนะครับผม ซึ่งมันจะทำให้เราล่าได้ง่ายขึ้น perk ประจำตัวอันที่สองนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้แล้วจะมีประโยชน์หรือเปล่านะครับ แต่ผมยังไม่มี perk อื่นดีๆ นั่นก็คือ Infectious Fright นะครับมันจะทำให้เมื่อเราตี survivor คนหนึ่งล้มลงเนี่ย แล้วถ้ามี survivor คนอื่นๆอยู่ใกล้ๆเขาต้องกรีดร้องด้วยความกลัวนะทำให้เรารู้ตำแหน่งของคนที่เหลือนั่นเองนะฮะ Play with your food นะครับ อันนี้ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าแต่หยิบมาไว้ก่อนแล้วกัน ก็คือถ้าเราไล่คนที่เราหมกมุ่นเนี่ย แล้วเราปล่อยให้เขาหนีไป เราจะได้โทเค็นมาเพื่อที่จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ สุดท้ายแน่นอนครับผม Thanatophobia เพราะว่าเราเน้นเจ็บอยู่แล้วนะครับ แล้วเขาฮิวไม่ค่อยได้กันด้วยจะทำให้ซ่อมช้าลงไปอีกแล้วกันอ่ะ ชุดนี้เป็นชุดที่ผมซื้อมาให้แม่ใส่นะครับ ก็คือเป็นชุดสีแดงนะครับ แล้วก็กระถางธูปก็เป็นสีแดงแดงๆด้วยสุดยอด เรามาลองกันดีกว่า เนื่องจากว่า rank เป็นสีม่วงแล้วเนี่ย ถ้าเราไปเล่น เมื่อกี้นี้ผมก็เลยต้องไปเก็บแต้มมา up skill ก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้า perk ไม่เยอะเราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับ มาแวว สวัสดีครับ วันนี้เรามีลูลูบราวน์เรามีกาบิโนเรามีบิสกิสเรามียูนะอีวายไอเอาโหของครบกันเลยนะครับ มีกล่องพยาบาล and ไฟฉาย อุ้ย เอาอะไรกันมาบ้าง เอาอุ้ยกระดาษเอามาเผา เพื่อที่จะไปด่านแม็กมิลแลนโอ้โห มีโอกาสเล็กน้อยนะครับจะได้ไป เล็กน้อยก็ยังได้มาอะไรกันครับเนี่ย <laughs> โอ้ my god เดี๋ยวดูนะครับ เริ่มมาเราจะมี เครื่องปั่นไฟที่ถูกอันนั้นไว้ เดี๋ยวเราชโลมมันนี้ก่อนนะครับ จะได้ติดเชื้อไว้นะฮะ เห็นเครื่องสีขาวไหมครับ เครื่องสีขาวคือเครื่องที่ คือเครื่องที่ถูกบังไว้อยู่ คือเครื่องที่ถูกบังไว้ เฮ้ย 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 หลบได้หมดเลยอะหลบได้หมดเลยอะ โอ้โหสุดยอดเลยเฮ้ย เฮ้ย เอาไง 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 เอาไงอ้วกก่อนอ้วก เอาให้ติดสักแผลหนึ่งเอาให้ติดสักแผลหนึ่งหนีไปไหน จะหนีไปไหน เฮ้ย หนีเก่ง หนีเก่งก็มา หนีเก่งก็มาวางไม้ไหมไม่ไม่วางไม้ด้วยไม้ติดเชื้ออยู่ ไม้ติดเชื้อ ติด ติดเชื้อ เอาแล้ว ใช้ได้นะ ใช้ได้เอาติดหนึ่งแผลร้อยครับฮิวไม่ได้นะครับฮิวไม่ได้ฮะเข้าบ้านเล็กมีคนซ่อมหรือเปล่า มีคนซ่อมไม่น่าเลย ยื้อได้นานนะเนี่ยยื้อได้นานอยู่นะ ยังอยู่อีกเหรอยังอยู่อีกเหรอ หืม โอ้ยนานมากเลยนานมากนานมากมีคนซ่อมเครื่องนู้นดีกว่ามีคนซ่อมเครื่องนู้น อ้าวเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนเข็มว่าไงคอเด็ดว่าไง ติดเชื้อติดเชื้อติด โอ้เต็มหลังโอ้โหวิ่งหนีตายวิ่งหนีอ้วก ไปไหนแล้วเสร็จแล้วหนึ่งเครื่องยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ใครสักคนยังไม่ได้ใครสักคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราเราเน้นระยะยาวเราเน้นระยะยาวพามาอีกแล้วเหรอนี่พามาอีกแล้วเหรอเอาจริงไหมเนี่ยเอาจริงไหมเนี่ยพาไปแล้วครับพาแล้วครับเยอะ จนได้ครับผมมีคนล้างหน้า คอเด็ดคนเมื่อกี้ไปล้างหน้าผมตรงนู้น แก้พิษแก้พิษ แก้พิษนี่เราโอ้โห เราได้เปรียบเลยนะครับ ไปอยู่นี่ก่อนนะคนเก่งชโลมตู้ไว้ด้วยเผื่อมีคนมาแอบเผื่อมีคนมาแอบชโลมไม้ไว้ด้วยชโลมตู้ ให้หมด มีคนมาเอาจริงเอาเอาจริง นี่ยังไงยังไงโอ้โหวางไม้เลยเหรอโอ้โหอะไรกันเนี่ยอยากติดเชื้อใช่ไหมอยากติด ติดเชื้อ ยังไงยังไงยังไม่ติดหนึ่งแผลแล้วติดเชื้อเอาแล้วเปิดหนึ่งแผลจะได้เราก็ไล่ตีครับผมเราก็ไล่ตีไงแล้วเราก็ไล่ตีไง มานี่เลยยูนา ยูนา นอนนะครับนอนนะครับ นอนแพร่เชื้อ โอ้โหและคนที่ไปช่วยคนข้างล่างเมื่อกี้ก็คือติดเชื้อไปด้วยคุณผู้ชมเห็นปะ คราบเขียวๆคือ ยังจะซ่อมเครื่องนี้อีกเหรอยังจะ ติดเชื้อ วาด อย่าเพิ่งเล่นกันนานๆเล่นกันนานๆเดี๋ยวแต้มน้อย เดี๋ยวแต้มน้อยไม่เอา นี่ไงคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพามาดู เดี๋ยวผมพามาดูบ่อบ่อน้ำที่กลายเป็นสีเลือดนะฮะอันนี้คือบ่อที่คนเมื่อกี้เขามาล้างหน้า เอ้ยอ้วกกลายเป็นสีเลือดนี่คือโดนคือล้มเลยนะครับผม นะถ้าใครเจ็บอยู่อ่ะยังไงใครจะลองใครจะลองเป็นคนแรกใครลองเป็นคนแรกอู้ฉีดไม่ถึงฉีดไม่ถึงหูนิดเดียวเองอ่ะ นิดเดียวเอง อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปอยู่กันนานๆก่อนโอ้ยมีคนล้างหน้าอีกแล้วมีคนล้างหน้าอีกแล้วเออล้มไปก่อนติดเชื้ออันนี้ติดเชื้อขั้นรุนแรงนะครับอันนี้ติดเชื้อขั้นรุนแรงนะฮะ ทำไมไม่ใส่หน้ากากอนามัยเฮ้ยวิ่งไปไหนอะ จะไปล้างหน้าอีกแล้วเหรอเฮ้ย โอ้ยขยันล้างหน้ากันซะด้วยตีนี้ ได้เลย ชอบเลยแบบนี้ชอบเลย โอ้ยเดินเดินไกลจังเลยหลุดปะเนี่ย ไม่หลุด นี่ล้างหน้ากันอีกแล้วอ่ะโอ้ย ล้างกันเก่งล้างกันเก่งโอ้หลบเก่งด้วย หลบเก่งด้วย เออโดนไปหนึ่งแผลก่อนโดนไปหนึ่งแผลก่อนยังไงยังไงเติมก่อน ชอบล้างเนี่ยนักหน้าเนี่ย ชอบล้างใช่ไหมหือหือหือ ฉุนเฉียวฉุนเฉียวมานี่ ล้างเก่งคนเนี้ย เข้าใจว่าสองบ่อแล้วนะสองบ่อแล้วนะลูก ไปสวดภาวนา สวดภาวนาล้างอีกแล้วอ่ะมันยังไงมันมันคือยังไง โอ้โหไม่โดนได้ไงเนี่ยไม่โดนได้ไงเปิดก่อนหนึ่งแผลครับผมจะไปไหนจะไปไหน ติดเชื้อนะติดเชื้อนะติดเชื้อนะ โอ้โหมีบ่อน้ำแดงเพียบเลยล้างหน้ากันใหญ่อะล้างหน้ากันเย้ยโอ้โหไม่ถึงจริงไม่ถึงจริงมีคนกลับไปช่วยยังมีคนไปช่วยมีแล้วเอาละครับงานนี้เอาละครับงานนี้วิ่งไหนวิ่งไหนวิ่งออกซ้ายคนนึงออกซ้ายคนนึงคนขวาคนช่วยนี่หว่าเอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อนคนนี้ก่อนเลยอยากโดนหรือเปล่าอยากโดนหรือเปล่าอุ้ยอ้วกแดงกำลังจะหมดอ้วกแดงกำลังจะหมดอ้วกแดงกำลังจะหมดขอฉีดไว้ใกล้โดนไหมเนี่ยโดนเอ้ยหมดพอดีหมดพอดีมันล้างหน้ากันอีกแล้วว่ะ โอ้โห โอ้โห เยี่ยมไปเลยล้างเก่งขนาดนี้มานี่มานี่อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องอยู่นะอยู่นะได้ข่าวว่าสองรอบแล้วนะรอบที่สองเนี่ย เอ้ยติดเชื้อรอบอ้าวอยู่นาตายแล้วเหรอ เวรแท้ๆนี่ล้างกันเก่ง บอกแล้วไงเตือนแล้วนะว่าอย่าล้างหน้า เตือนแล้วนะ มีบ่อเพียบเลย เนี่ยเหลืออีกสองบ่อให้เติมอ่ะคิดดูสามบ่อด้วยซ้ำอ่ะ อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอจ๊ะ อยู่กันนานๆบอกแล้วไงอยู่กันนานๆ ไหน ไม่ได้ซ่อมแถวนี้กันอะ เครื่องนู้นก็ไม่ได้ซ่อมอะไรกันเนี่ย ไปไหนกัน นั่นไง แล้วคืออยู่ก็ไม่บอกไงอยู่แล้วก็ไม่บอกกันเลยนะไม่บอกกันเลย อ้าว นี่คืออะไรอ่ะนี่นี่นี่คือ นี่คืออยู่มานานแล้วหรือเปล่าเนี่ยนี่คืออยู่มานานแล้วล้มไม้ก็โดน อ้วกใส่ก็ตีลังกาเนี่ยมันติดเชื้อมันอยู่ไม่ได้ มันติดเชื้อ มานี่ก็บอกแล้วว่าอย่าล้างหน้า โอ้โหไม่ฟังกันเลยอ่ะ มานี่มานี่ อยู่นี่ไปก่อนนะ โอเค ครั้งแรกด้วยคนเนี้ยอ้วกแดงหมดครับผู้ชมครับเราเติมก่อน นี่ไงก็เคยมีคนมาล้างหน้านี้ไว้อะ เฮ้ยต้องเลือกระหว่างจะทนเจ็บหรือว่าจะล้างหน้านะเออเลือกยากนะเข้าใจเข้าใจ เข้าใจอยู่แต่ก็ถ้าล้างหน้าแล้วก็ต้องยอมรับผลกรรมเหมือนเนาะยอมรับผลกรรมอ่ะนะครับ ซ่อมไหนกันเนี่ย ซ้าย หลังมันมันมันคือยังไงมันคือยังไงอยากติดเชื้อว่างั้นเถอะอยากติดเชื้อ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอย่าล้มไม้อย่าล้มไม้อย่าล้มอย่าล้ม โอ้โห เด็กดื้อไม่ดีเด็กดีไม่ดื้อเออช่วยๆกันไปเล่นกันยาวๆบอกแล้วเกมเนี้ย เดี๋ยวมันได้คะแนนน้อย นะเดี๋ยวแรงไม่ขึ้น <laughs> เดี๋ยวแรงไม่ขึ้น วิ่งจะอยู่วิ่งจะวิ่งไปออกขวานั่นไง คือไปฮิวกันหลังฮิวกันหลังหินว่างั้นเถอะ นะ อีกาส่งข่าวมาบอกว่ามีคนอยู่แถวเนี้ย ติดเชื้อเอ หนีไม่ทัน อีกคนนึงมาไหนไปช่วยเหรอโอ้ยไกลซะเหลือเกินไกลซะเหลือเกินยังไงอ้วกแดงละหมดอ้วกแดงละหมด แต่ไม่เป็นไรนะล้างหน้ากันเยอะนี่ ล้างหน้ากันเยอะต้องรับผลกรรม ต้องรับผลกรรม ไปไหน เฮ้ยหายตัว เอ้า กลับไป <laughs> คือแม่แม่แกสวดแม่แกสวดมนต์เอออาจจะรบกวนสัญญาณเสียงได้นะฮะอาจจะรบกวนได้นะครับ แต่ซ่อมอยู่แถวนี้แหละก็อยู่แถวนี้แหละเออแหละกลับไปช่วยเหรอไม่เป็นไรเราคนนี้ก่อน เอาคนนี้ก่อนอยู่กันนานๆอย่าเพิ่งซ่อม เอ้ย ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน จะหนีไปไหนอ้วกมันแดงอ่ะจะแรงได้ไง อ้วกมันแดงนะเนี่ยอ้วกมันอย่าโอ้ยโอ้ไม่โดนได้ไงเนี่ย โอ้โหกะว่าฟาดหนึ่งแผลก็ตามได้อ้วกชัดเจนเลยนะชัดเจนนะอันนี้เอาจริงไหมเนี่ย เอาเอามันต้องอย่างเงี้ยแหละมันต้องอย่างเงี้ยแหละยังไงดียังไงดีวิ่งฉี่แล้วเมื่อพบว่าหน้าต่างไม่ปลอดภัยเมื่อพบว่าหน้าต่างไม่ปลอดภัย ระยะนี้ระยะนี้มันยังไง โอ้โหติดต้นไม้พอดี อยู่ไกลนะอยู่ไกลนะไกลนะไงดีข้ามไหมข้ามไหมไม่ข้ามตรงนี้ไม่มีไม้อะตรงนี้ไม่มีไม้แล้วอะตรงนี้ไม่มีไม้ มีคนเล่นไปแล้ว คนที่เพิ่งตายเมื่อกี้นะ <laughs> เออมานี่มานี่มานี่ แหมขนมหลากสีจริงนะขนมหลากสีจริงนะ เออไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียง ไม่ต้องเถียงอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน ไป ติดเชื้อนั่นไปซ่อมเครื่องฝั่งนู้นกันแน่เลย ติดเชื้อฝั่งไกลๆอ่ะ มันต้องใช่ มันต้องใช่โอ้โหจะเสร็จแล้วด้วยจะเสร็จแล้วด้วยนะเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยโอ้โหมาไม่ทันมาไม่ทันบ้าจริง บ้าที่สุด อัดหลังมาก่อนไม่โดนด้วยไม่โดนด้วยยังไงติดเชื้ออย่าวิ่งวิ่งวิ่งดีวิ่งดีวิ่งดีโอ้โหวิ่งวิ่งด้านหน้าอย่างนี้เลยเหรอมันติดเชื้อง่ายมันติดเชื้อง่ายมันเจ็บหนึ่งแผลมันเจ็บหนึ่งแผลเดี๋ยววนมาฟาดก่อนนะน้องเม็กน้องเม็กมานี่ ไป ขึ้นไปรอไปรอเพื่อนมาช่วย ไป เอ้ยเดี๋ยวก็มีเพื่อนมาช่วย นี่มัน family นี่มัน family นี่มันอยู่กันนานนี่มันคือ การ คือจะวิ่งไปตรงนี้นะ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมาเออเราเติมอ้วกแดงแป๊บนะครับ มีคนมาล้างหน้าด้วยมีคนมาล้างหน้าด้วยโอ้วิ่งไกลอ่ะอย่าเล่นไม้อย่าเล่นไม้เล่นไม้ไม่ได้ เอออะไรวิ่งหน้าต่างถูกต้องเนี่ยแหละ ซ้าย อ้วกดักนะโอ้ยติดขอบพอดีติดขอบพอดีคนแหมแหมมัน step ใช้ได้จริงๆ step มันใช้ได้จริงๆเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีเอาเอาไล่นะไล่มาไล่มาอ้วกอัดฟาดโอ้โหวิ่งฉีกด้วยสุดยอดเก่งจัดๆยังไงเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วปะเนี่ยเอาอีกแล้วปะเนี่ยอย่าข้ามอย่าข้ามมันโดนเอ้ยโอ้โหจะดีอยู่แล้วอะจะดีอยู่แล้วเมื่อกี้ โอ้เก่งเก่งคนนี้เก่ง ได้เลยคนเก่งต้องไปก่อนเพื่อน คนเก่งต้องไปก่อน เพื่อน สองคนนั้นเขาล้างหน้ากันอีกแล้วว่า ล้างกันจนหมดมลทินเลยอะ <laughs> ล้างกันจนหมดมลทินอะ โอ้มานี่เลย มาเดี๋ยวอ้วกให้ดู จะได้รู้ ว่าการติดเชื้อมันเป็นยังไง เครื่องนี้เหรอ หรือเครื่องนู้น เครื่องนี้นี่แหละเครื่องนี้นี่แหละฮุกพันโอ้มีพังฮุกด้วยมีพังฮุกด้วยมันคืออะไรมันคือยังไงเฮ้ยจะเกิดไปแล้วจะเกิดไปแล้วพังฮุกใช่ไหมพังฮุกใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ปวดแสบปวดร้อน เจอกระถางธูปโอ้โหวิ่งไปแล้วเหรอฮะ อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ ต้องกำจัดก่อนนะครับเพราะว่า เขาอาจจะเห็นท่อแล้วก็ได้อะ เพราะว่าคนเมื่อกี้ถ้าตัดนี่ไงคือท่ออยู่เนี่ย โอ้โหต้องรู้แล้วแน่ๆต้องรู้แล้วแน่ๆต้องรู้แล้วชัวร์ๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งต้องหาให้เจอก่อนอะ ไม่งั้นลงหลุมแน่ๆเลยครับหรือกลับไปช่วยหรือไง ยังหรอ แถวนี้แหละแถวนี้แหละ รอลงท่อแน่ๆ อุ้ยหาไม่เจออะ ผู้ชมช่วยผมหาหน่อย ผมหาไม่เจอ อ่ะ ไม่เจอเฉยเลยแต่น่าอยู่แถวเนี้ย เราหลอกทำเป็นเดินออกมาก่อนนะแล้วก็หันกลับไป แล้วก็พ่นใส่เครื่องแล้วก็เจอเฉยเลยครับผมยังไงดีเนี่ยมันยังไงดีฮะมันยังไงดีฮะวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไปช่วยเพื่อน เอ้ยลุกขึ้นมาแล้วอ้วกอัดดักมาโอ้ยเสียดายไม่มีอ้วกแดงไม่งั้นนะไม่งั้นนะล้มสี่บะหมี่เกี๊ยวล้มสี่บะหมี่เกี๊ยวล้มไปก่อนล้มไปก่อนโอเคน่าจะแจ้งเพื่อนแล้วแน่เลยแจ้งเพื่อนแล้วมั้ยเนี่ย ตัวเองตัวเองท่ออยู่นี่ตัวเอง ท่ออยู่ตรงเขานี่แจ้งแล้วใช่ไหม แจ้งแล้วใช่ไหมอะ ถูกป่ะถูกป่ะเฮ้ยวิ่งโอ้ยวิ่งไกลจัดวิ่งไกลจัดเลยตามคนนี้ก่อน เหมือนจะวิ่งออกซ้ายแล้วออกซ้ายด้วยวิ่งออกซ้ายมาเรื่อยมันจะ มันก็อยู่ตรงหน้าเราอย่างนี้เออ ล้มไป ไปอุ้มคนนู้นก่อนเพราะว่าคนนู้นเขาอยู่ใกล้ท่อ จะคานไปไหน โอ้โหรู้จะคานไปท่อมานี่ เนี่ยใช้ชีวิตคุ้มแล้วเล่นกันคุ้มแล้ว นอนเถอะ ไปพักอยากเห็นคะแนนมากเลยเกมเนี้ยนานมากเลยอ่ะ เอ้ย คือคะแนนฝั่งอันนี้ก็จะเต็มแล้วอ่ะ เม็กจ๋า เม็กอยู่ไหน เม็กน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ฮัลโหล มาเลย สนุกไปอีกแบบนะครับผม เออมันเป็น playstyle อีกแบบหนึ่งไม่ค่อยต้องฟังเสียงมากนะครับตัวเนี้ยไม่ค่อยได้ฟังมาก ติดเชื้อโชว์ออกกล้องหน่อยออกกล้อง ฮัลโหล ติดเชื้อ ติดเชื้อ คะแนนเท่าไหร่อ่ะ โอ้ my god เต็มเปี่ยมเต็มเปี่ยมสามสามหมื่นสองโอ้ my god โอ้โห แรงเก่งกันทั้งนั้นเลยอ่ะ เอฟ ซี ครับ ใครปั่นน้ำผลไม้เรียวแมน no no อันเรียวแมนนี่ก็ถามว่าตัวจริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> เอฟ ซี ครับแล้วผู้ชมครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะฮะอาจจะได้เห็นผมเล่น Dead by Daylight บ่อยหน่อยตอน Dead by Daylight เพราะว่าใกล้จะ re-rank ด้วยนะครับก็อย่าเพิ่งรำคาญกันไปก่อนนะครับผม See you next day หนึ่งเป็นร้อยนายนะครับเชื่อเพื่อนครับ